สวัสดีครับ พาท่านผู้ชมมาพบกับ การต่อสู้ ROV นะครับไทยแลนด์นะครับ โอ้โห โดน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 ติดไหมครับ ติดนะครับ โอ้โห ติด ไม่ติดนะครับ 2 2 HP น้อยนะครับ HP น้อย จะได้ไหมครับ ลองดูครับ ลองดู ใจเย็นๆนะครับ
ของเราถูกโจมตี
เพื่อนๆใจเย็นๆนะครับ อ้าวเอาเอามาคนเดียวก็โดนนะครับแบบนี้ ติดไหมครับ ติด ผมดอกนะครับ ติดอีกครับ โอ้โหได้ support เพื่อนก็ดีนะครับ เป็นทีมนะครับ ช่วงนี้เกม ROV นะครับ กระแสมาแรงนิดนึง
An ally has been defeated.
โอ้โห นี่โดนนะครับ โดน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 ผมคิวนะครับ ดอกนี้ เฮ้ย เราเอาสับประหลาดก่อน เราสไลเยอร์ก่อน เป็นสายอินนะครับ
ไม่อยากจะเชื่อ
สายเวทนะครับ
An ally has been
สายเวทของเรานะครับ ไปแล้ว อุ้ยหนีไปไหนครับหนึ่งตัว ไม่ได้ครับ ไม่ได้ โอ้ เกมนี้เป็นเกมสูสีมากนะครับ ไม่รู้จะออกฝั่งไหนนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆครับ ใจเย็น
An ally has been defeated.
เฮ้ย
An ally
มา โอ้โห ลากผมมา ติดติดติดโอ้โห เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนเรา คิวได้ไหมเอ้ยยังดีเว้ย แก้แค้นให้ได้ ไปต่อครับ ไปต่อ ต่อไปจะเล่นใน PC นะครับ PC ก็ได้แล้วนะครับ น่าจะมันกว่านี้นะครับ เล่นโทรศัพท์มัน
จงขยายมุมมองของเจ้า
วิสัยทัศน์มันไม่ค่อยเห็นนะครับ อ้าว เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย โดนผมไป1ดอกนะครับ ติด skill 2 ดอกนี้ว่าไงครับ ว่าไง โอ้โห มา3มา4โอ้3 3 3ไปยังไงเฮ้ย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 เอาผมแล้วนี่ เอาผมแล้ว เอาผม โอ้ ลากผมไป โอ้โห ลากผมไปฆ่าอย่างเดียวว่ะ เรียบร้อยนะครับ ไปต่อนะครับ ตายเกิดใหม่นะครับ เร็วหน่อย เร็วหน่อยคือโอ้โห 4 5อ๋อจะเหลืออะไรนะครับ 5 คน อันตีหมดนะครับ ใช้ skill หมด 5 คนจะเหลืออะไรนะครับ ตัวบางแบบผมนะครับ โอ้โห มาตีหน้าฐานโอ้ยโดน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 เฮ้ยโดนสับอุ้ยหนีได้ไหมโอ้โห โดนสมอโดนสมอแรงนะครับ ดอกนี้หายไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราตามได้ไหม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 เฮ้ยตามได้ไหมโอ้มา3เว้ยมา3เว้ยโอ้โหตามได้ไหมติดติดโอ้โหมาคอสติดเลยครับอันตีไม่ได้นะครับ โอ้โหนัวเนียก็อุ้ยอุ้ยตัวนี้โอ้ฝั่งนี้เหมา2เลยนะครับ เมื่อกี้เหมา2คนนะครับแทงทะลุซ่องนะครับ ตบเข้าซ้ายยิงเลยนะครับนี่คือตีป้อมไปเรื่อยๆตีป้อมไปเรื่อยนะครับ ไปก่อนไปก่อนโอ้22-2นะครับเกมนี้ไม่รู้จะออกฝั่งไหนนะครับ เอ้ยมาแล้วมาแล้วครับมาเอ้ยติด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 ลากผมมาเอ้ย stun ให้เฮ้ยเพื่อนไปไหนหมดวะ โอ้โหขอโทษนะครับเอ้ยไปนะครับ วิ่ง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 เฮ้ย stun ไว้ก่อน วิ่งวิ่งโอ้โห ไม่น่ารอดเว้ยเรียบร้อยอีกตามเคยครับเอากลับฝั่งทางซ้ายเอ้ยมา โอ้โห ulti มาเข้าป้อมก็เรียบร้อยนะครับ มา ก็ได้คิวอยู่ ได้คิวอยู่ได้คิวอยู่อุ้ยดอกนี้จะเหลืออะไรเหลือไหมเหลือไหมโดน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 ติดไหมติดติดโอ้โหมาสองมาสองโอ้ย HP เราน้อยเฮ้ยติดไหม ติด หนีได้เว้ยดอกนี้ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันเอ้ยทันเสยเว้ยทันเสยตีขากราบมับตี skill ผมนี่ตี skill ผมมาดอกนี้ เรียบร้อยนะครับตี skill โอ้ยมาดอกนี้โอ้โห เราไป ฝั่งกราบทาง ซ้ายว่าจะดันได้หน่อยโอ้โหนัวเนียกันเนาะ เอาอีกรอบนะครับอีกรอบ เฮ้ย มาบุกบ้านเรานะครับ เอา เฮ้ยเพื่อนเราไปไหนหมดนะครับโอ้ support เพื่อนไม่ได้นะครับโอ้โหโอ้ยติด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 ใจเย็นใจเย็น เอ้ยกลับเข้าบ้านเพื่อนกลับเข้าบ้านเพื่อนเอ้ยเอ้ยดีนะ stun ไว้โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้ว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  แล้วแล้วดูเพื่อนเราครับ ดูเพื่อนเรา โอ้โหโอ้โหรถอะไรผ่านมา
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ไม่เหลือนะครับไม่เหลือซาก เรียบร้อย